การ์ดโปเกมอนเซตใหม่นะครับกับเซตเทศกาลเทเลสตัน EX นั่นเองนะเป็นเซตใหม่ที่เพิ่งมาจำหน่ายในประเทศไทยตั้งแต่วันที่ 7 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับซึ่งในคลิปที่แล้วเองเนี่ยผมเปิดไปทั้งหมดถึง4 box ด้วยกันแอบเปิด 1 ก็กลายเป็น 5 เนาะนี่คือการ์ดทั้งหมดที่ผมสะสมได้นั่นเองนะครับก็จะมีขาดอีกประมาณนึงเหมือนกัน ซึ่งถ้านับการ์ดเนี่ยตั้งแต่เบอร์ 1 เลยเนาะก็จะมีทั้งหมดถึง 187 ใบด้วยกันนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตัวเลข 187 นะครับยังไม่รวม AR กับ SAR นะถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าผมเองเนี่ยจะทำซีรีส์ขึ้นมานะครับเพื่อสะสมการ์ดเซตของเทศกาลเทเลสตัน EX เนี่ยให้ครบหมดทั้งทุกใบเลยนะครับรวมถึง AR และ SAR ด้วยละกันเนาะแต่ว่าก็จะมีกฎอยู่ที่ว่าเราห้ามซื้อใบเดี่ยวเด็ดขาดนะครับเราจะเก็บของที่เหลือยังไงก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นการสุ่มหรือจะเป็นการ trade ยังไงก็ได้ที่ไม่แบบว่าผมขาดใบนี้ผมต้องซื้อใบนี้เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิด box ของเทศกาลเทเลสตัน EX ทั้งหมดอีก4 box ด้วยกันนะครับเพื่อให้เป็น head start ของผมซะหน่อยในการที่จะได้ไปหาการ์ดที่เหลืออยู่นั่นเองนะครับและสำหรับใครนะครับที่มา comment กด like และกด Subscribe ในคลิปนี้นะครับเรามี e w promo มาแจกให้สำหรับผู้คนที่โชคดีทำตามขั้นตอนที่ผมบอกไปนะครับขั้นตอนง่ายๆเลยนะเพียงแค่กด Subscribe ผมกดไลค์คลิปนะครับแล้วก็ comment ข้างล่างผมก็จะมีการสุ่มนี้ในคลิปหน้านั่นเองนะครับสำหรับใครที่เป็นผู้โชคดีเดี๋ยวเราจะประกาศในคลิปหน้านะครับกับใบ promo อีวุยนั่นเองนะเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะครับเรามาเปิดเลยดีกว่าสำหรับ box แรกนั่นเองนะซึ่งในรอบนี้เองเนี่ยก็ต้องบอกกันตามตรงเลยนะว่าเราต้องการการ์ดที่เหลือนะครับ <laughs> คือเราจะได้การ์ดอะไรก็ได้ที่ทุกคนต้องการนะเพื่อจะได้เอาไป trade ได้อันนี้ก็ถือเป็นสิ่งที่ดีนั่นเองเนี่ยซึ่งตอนนี้เนี่ยเรายังไม่ได้ตัวของที่ทุกคนน่าจะฮิตติดชาร์ตกันเลยนะสำหรับตัวละครอีวุยร่างพัฒนาที่ชื่อว่าแบ็กกี้นั่นเองนะครับก็ถือเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมมั่นใจว่าทุกคนน่าจะอยากได้และก็แน่นอนผมอยากได้แน่นอนนะเพราะว่าผมเองยังไม่มีไงมาลุยกันต่อเลยนี่เราเอาทุกอย่างมาบูชายันเพื่อจะได้ตัวละครดีๆอย่างเบกกี้นั่นเองนะครับซึ่งอันนี้ก็จะมีทั้งหมดถึง10ซองเหมือนเดิมนะครับผมคิดว่านะรอบนี้ผมน่าจะมีโชคขึ้นมาอีกประมาณนึงเหมือนกันนะเพราะว่ารอบที่แล้วเองเนี่ยเปิดไปแล้วมันไม่ได้ God Pack ใช่ปะซึ่งผมมั่นใจว่า God Pack เองเนี่ยทุกคนก็น่าจะเริ่มแบบมีโอกาสได้จับมันมากนะแต่ว่าผม <laughs> ยังไม่เคยได้จับเลย มาเลยนะฮะภาชนะแห่งพื้นปฐพีใช่ไหม สุกุระสุกุระอะไรล่ะ <laughs> ผมเองก็ยังอ่านภาษาไทยไม่ค่อยเก่งเหมือนกันนะเนี่ยหนามเหล็กแล้วมาครับผมใบสุดท้ายยังเฮ้ยโปเกบอลโอเค อัปเกรดได้นะตอนแรกของผมตัวละคร Dust Dark เองเนี่ยไม่ได้เป็นโปเกบอล holo นั่นเองนะครับและใบสุดท้ายมาเป็น EX นั่นเองเฮ้ยตัวนี้ผมก็จะยังไม่ได้นะซาโก้นะครับเราแยกใบไว้ถ้ายังไม่ใช่ SAR อะไรพวกนี้ผมเดี๋ยวค่อยใส่ซองทีเดียวแล้วกันเนาะ มันต้องเปิดตั้ง4บล็อกเลยมันใช้เวลาประมาณนึงผมจะพยายามไม่พูดมากนะครับถึงแม้ผมจะทำไม่ได้ก็ตามแต่เราจะเปิดให้ได้ไวที่สุดเท่าที่จะไวได้ไปลุยโอ้มาเริ่มต้นได้ดีเริ่มต้นได้ดีนิมเฟียนั่นเองนะครับคือถ้าได้ซ้ำก็เอาไป trade ได้นะผมเองก็อยากให้ได้เป็นตัวละครอย่างพวกอีวีร่างพัฒนาต่างๆนานานะเพราะว่าทุกคนน่าจะต้องการเป็นพิเศษซึ่งผมเองก็ต้องการเหมือนกันอุ้ยเอสเปกนะแต่อันนี้น่าจะมีแล้วน่าจะได้แจกกันแน่นอนนะอันนี้เก็บไว้แล้วก็เฮ้ยเบกกี้ EX เอาและแบ็กกี้ EX มาแล้วมาแล้ว <laughs> โอ้ยผมยังไม่มีรอบที่แล้วเปิดไป4บล็อกไม่ได้เลยนะครับได้ลงในแฟ้มเพิ่ม1อันแน่นอนอันนี้เฮ้ยรอบนี้เปิดมาดีนะคือตัวละครหลายๆตัวที่มันยังไม่มีอยู่ในแฟ้มตั้งแต่ที่ทุกคนเห็นภาพ insert ตอนแรกเนี่ยมันน่าจะเป็น EX ซะส่วนใหญ่นะครับแต่ว่าตัวละครปกติผมคิดว่าน่าจะมีครบประมาณหนึ่งแล้วนะเซยุนะครับเปหามราตีอาซึมาโอนะฉันเดชนะโซรัว เห็ดคุ้มคลั่งอันนี้มาบ่อยนะครับ อันนี้ก็ผมก็ยังอ่านไม่ออกอยู่ดีใบสุดท้าย อย่างน้อยก็เป็นโปเกบอล holo นั่นเองนะครับแล้วก็สุดท้ายเป็นจันคำรน EX EX เนี่ยจะมีอยู่ทุกซองอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเปิดยังไม่เจอ EX ขอให้รู้ว่าใบต่อไปมีโอกาสเป็น EX ค่อนข้างสูงนะครับแต่ทีนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมมั่นใจว่าผมน่าจะเป็นคนเดียวที่น่าจะนะครับน่าจะนะเราไม่ค่อยมั่นใจขนาดนั้นถ้าได้ SAR อย่างอื่นเนี่ยตอนนี้ก็ไม่น่าจะรู้สึกเกลือนะเพราะว่าเรามีจุดมุ่งหมายในการที่จะเก็บให้ครบทุกอันอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นได้อะไรมาผมก็ดีใจนะครับยกเว้นแต่ได้ซ้ำและไม่ใช่ EV อันนั้นจะเริ่มลำบากใจแล้วเพราะว่าคนน่าจะอยากเทรดค่อนข้างน้อยนะครับ อันนี้ก็น่าจะได้ไปเรียบร้อยแล้วนะอีเนะอิสุและใบสุดท้าย ผมก็ดีใจนะครับยกเว้นแต่ได้ซ้ำและไม่ใช่ EV อันนั้นจะเริ่มลำบากใจแล้ว SAR มีเป็นล้านซ้ำทำพลือนี่โอ้โหโซเบตผมได้ไปแล้วนะครับโอ้โห อันนี้ถือว่าค่อนข้างเจ็บปวดนะคือได้ตัวละครอย่างที่ผมบอกอะได้ที่มันไม่ใช่ EV ยังไม่รู้สึกเสียใจนะครับได้ตัวซ้ำเนี่ยมันลำบากใจจริงๆ <laughs> อ่ะไม่แน่นะผมอาจจะมี God Pack รออยู่ก็ได้นะครับเราจะต้องเก็บมา God Pack นอนปะฮึบไม่น่าใช่ <laughs> กราเซียนะครับทำเป็ดแก้วหน้ากากยักษ์ฟูรุคามะอิตบาสเหรออันนี้โอ้โหผมชอบดีนะไอตัวบึ้นๆเนี่ยจีแลนแล้วก็ขนทรายเอ้ยเดี๋ยว EX อันนี้ผมยังไม่ได้นะผมรู้สึกว่า เราเปิดแพ็คนี้มาเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ตัว SAR ที่ดีนะครับแต่ว่า EX เนี่ยผมว่าได้แน่นๆอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่า EX ผมเองก็ตามหาอยู่เหมือนกันมันยังไม่ได้ครบเพราะฉะนั้นถ้ามันมีตัวใหม่มาผมก็ยินดีที่จะรับนะครับแล้วก็มาเริ่มกันที่เอฟี่นะอันนี้ก็จะเป็นของ support นะครับเทรนเนอร์ต่างๆเนที กิจิกิซึคุกิซึคุแล้วก็นิมเฟีย EX นั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะไม่ค่อยมีอะไรสักเท่าไหร่สำหรับแพ็คนี้ก็น่าจะเหงาแน่นอนผมว่าน่าจะมีเหงานะสำหรับบล็อกแรกอันนี้ก็มีซื้อแยกๆมากันนะครับอันนี้ก็ไม่ได้แบบเหมามาจากที่ร้านร้านเดียวนะก็กระจายดวงละกันตอนแรกก็มีแอบไปซื้อร้านในอินมาเหมือนกันพี่เจ้าของร้านก็แบบว่า สนใจเลือกไหมครับผมก็แบบว่า <laughs> ไม่เอาครับผมเลือกเองเดี๋ยวดวงไม่ดี <laughs> แล้วคือถ้ามันออกมาดีไม่ดีเนี่ยเราก็สามารถโทษคนอื่นได้ไง มาดูต่อนะครับตรงนี้ก็เป็น support ธรรมดาไม่มีอะไรเรากระโดดข้ามไปเลยละกันดีไหม เอ้ยได้เป็น Master Ball ไหมไม่ใช่โอ้โห Master Ball ก็ไม่มี <laughs> ทรมานดีวะ <laughs> ซองสุดท้ายสำหรับบล็อกแรกนะครับความเหงาเนี่ยเริ่มกอบกินมาตั้งแต่ซองแรกเลยเปิดมาได้โซเบตผมนี่น้ำตาตกในผมเห็นขอบตอนแรกแบบเฮ้ยขอบลุงขอบลุงเรียบร้อยโซเบต <laughs> กาเซีย EX นะครับอันนี้เราได้อุ้ย 2 ใบ <laughs> เฮ้ยขอบคุณครับโอ้บ่นตั้งเยอะเฮ้ยเราก็มีโชคเหมือนกันนะเนี่ยโอเคโอเคได้ เราได้ SAR 2 ใบนะครับเป็นตัวของโซเบตแล้วก็เนริเนะนั่นเองนะซึ่งเป็นเทรนเนอร์มาขอใส่ sleeve หน่อยเฮ้ยดวงก็ถือว่าดีนะครับแต่ว่าสำหรับหลายๆคนก็คงจะรู้สึกเซ็งเพราะว่าไม่ได้อีวุยใช่ไหมแต่อันนี้คือดีแล้วครับดีแล้ว โอ้โห SAR ออก2ใบคือผมไม่ได้แค่ดวงเกลือนะเนี่ย ไม่ได้แค่การันตีนะครับเรามีดวงมา โอ้ขอบคุณมากๆเลยครับผมชอบโซเบตนะผมอยากได้ใบของภาษาอังกฤษมากเลยแต่ว่า ยังไม่เห็นคนขายนะครับเปิดเองก็ไม่เจอเพราะนั้นก็เก็บภาษาไทยไปก่อน2ใบ สำหรับกล่องแรกเฮ้ยสวยอยู่นะอ่ะ <laughs> มาเริ่มกับกล่องที่2นะครับทำเวลากันหน่อยละกันนะเพราะว่าอันนี้ก็กล่องแรกใช้เวลาผ่านไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันแต่ว่า <laughs> ผมก็รีบสุดๆแล้วแหละจริงๆนะอ่ะ ตามภาษาครับนับให้ครบก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค10ลุยเนี่ยเอาจริงๆนะมันก็จะมีคนบางคนที่เขาขายเหมือนกันนะครับที่แบบได้ SAR มาแล้วก็ขายเขาเรียกว่าแพ็คเกลือทีหลังเนี่ยจริงๆดูจากซองตะกี้ที่ผมเปิดเนี่ยก็ซื้อไปก็มีแอบลุ้นได้อยู่เหมือนกันนะว่าแบบเราจะได้ SAR หรือเปล่าเนี่ยเอ้ยแบ็กกี้เดินแสงจันทร์ KC แต่ชื่อภาษาไทยบางอันมันดูไม่ค่อยเท่เลยครับเกษากระพือทันเดอร์ อุ้ยโอ้ตกใจโอ้โหไม่ได้ Master Ball เลยเหรอโมจิอันทุแล้วก็เป็น ชาวเวิร์สนั่นเองนะครับ ใช่ไหมผมอ่านถูกไหมผมไม่ค่อยมั่นใจสำหรับการอ่านภาษาไทยของผมสักเท่าไหร่แล้วก็เป็นลูกแก้วเทเลสตันนะครับอันนี้ผมยังไม่ได้อ่านข้อมูลการ์ดอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่าน่าจะจำเป็นเนาะ item นี้นะครับ เทคนิคลับของอันสูนะมิสเอเนจีอโนคุสะโยมาวาลุ ออไม ไม่ใช่ และใบนี้ใช่หรือเปล่า ยังไม่เป็น Master Ball นะแต่อันนี้ได้อัปเกรดแน่นอนนะครับและเป็น EX สำหรับโมโมวาโลอันนี้ก็ได้ซ้ำไม่รู้จะซ้ำยังไงแล้วเนาะผ่านมาอีกเกือบครึ่งกล่องแล้วนะครับเปิดไปมานี่ก็เพลินๆดีเหมือนกันนะสำหรับใครที่น่าจะเปิดบ่อยๆก็น่าจะชอบนะครับผมเองก็ชอบเหมือนกันถ้ามันได้ตัวดีๆอ่ะ <laughs> กู้พลังงานคืนอะไรเนี่ยไม่รู้เหมือนกัน ดันบัน โคเล็กเลเหรอโยนัวยาโบโช โซชะแล้วปรินพันและใบสุดท้าย ได้เป็นอีวุย <laughs> เป็นร่างอีวุยปกตินั่นเองนะผมเข้าใจว่าน่าจะมี2 art นะสำหรับอีวุยได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเฮ้ยอย่างน้อยเราก็ได้อีวุยนะผมมั่นใจว่าร่างอีวุยน่าจะเป็นร่างที่คนน่าจะไม่ต้องการมากที่สุดหรือเปล่าแต่ เรายังไม่ได้เท่ากับอะไรเท่ากับดีใจ
Nice.
อีวุยสวยเนาะมันจะมีอีวุยอีก art หนึ่งอะผมจำได้ว่าผมเปิดซองของภาษาญี่ปุ่นนะครับแล้วได้มา เรายังเหลืออีก4ซองให้ลุ้นนะสำหรับกล่องนี้นะครับไม่แน่นะไม่แน่เราอาจจะได้ SAR อีกก็ได้นะครับเพราะอีวุยมันมาแล้วก็แปลว่าอะไรร่างที่เหลือมันกำลังร้องเรียกอยู่ถูกไหมJet Energy มาก่อนเลยภาชนะแห่งปัตตภีสุกุริเอ๊ะทำไมมันดูคุ้นๆเนาะการเซตนี้ <laughs> ผมไม่ได้รู้สึกไปเองใช่ไหม นี่แอปเปิลมะละกอกล้วยส้มนะครับแล้วก็เป็นแมมมอสเหล็ก
えええええ。
เฮ้ย Master Ball เฮ้ยเอาว่ะ <laughs> โอ้กาเซีย Master Ball นั่นเองนะครับมาทีโดนถูกตัวซะด้วยโอ้โห สวยงาม <laughs> วันนี้มันเหมือนจะโชคไม่มาแต่ว่ามันแบบมีอะไรมาปลอบใจตลอดเวลาเลยนะครับ หูได้ Master Ball เลยเหรอโอ้ย ถ้าได้ของแบ็กกี้นะโอ้โหงามๆเลยครับผมบอกเลย Master Ball กาเซียนั่นเองเอ้ยถ้า Master Ball มันจะมาแล้วมาอีกก็ได้นะอันนี้ผมไม่ว่ากันนะเพราะว่า rate ออก Master Ball มันไม่ได้แบบว่าการันตีออกอยู่แล้วเนาะมันก็สุ่มตามแพ็คตามปกติทั่วไปนะครับแล้วก็เป็นชุดจับแมลงเซยุนะครับเปหามราตีโบรอนนะโมเมนจีแลนซ์แล้วก็ใบสุดท้ายมาเฮ้ยผมยังไม่ได้เอสเปกนะครับ Neutral Center นั่นเองนะครับโห การ์ดอลังมากอันนี้เก็บแล้วเป็น EX 1 ใบนั่นเองนะครับผมรู้สึกว่าไอ้การ์ดเอสเปกนี่น่าจะเป็นการ์ดแบบใหม่หรือเปล่าที่คนน่าจะเอามาใช้กันและการ์ดน่าจะโหดเหมือนกันนะครับอันนี้เป็น stadium เนาะผมไม่รู้มันใช้งานยังไงเดี๋ยวค่อยไปดูกันอีกทีหนึ่งเกินครึ่งทางแล้วนะมาต่อกับ box ที่3นะครับไปกันอย่างรวดเร็วดูตก box ประมาณ8นาทีได้มั้งแต่ผมคิดว่าในคลิปเราน่าจะเร็วกว่านะครับเพราะเราจะตัดทุกอย่างทิ้งที่มันไม่จำเป็นนั่นเองเราเหลืออะไรบ้างนะจริงๆถ้าได้เบกกี้ทำไมผมเป็นเบกกี้ตลอดเนี่ยเบกกี้มันมาจากหนังเรื่องอะไร <laughs> แบ็กกี้ถ้าได้แบ็กกี้ขึ้นมานี่โอ้โหอลังการเหมือนกันนะเพราะว่าก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมมั่นใจว่าทุกคนต้องอยากได้นะครับไม่ว่าด้วยเหตุผลไหนก็ตามต้องอยากได้แน่นอนเพราะตัวมันถือว่าเป็นตัวที่ เด่นที่สุดละมั้งถ้าให้ผมเดาเด่นที่สุดในตัวละครของร่างพัฒนาอีวุยแล้วนะครับนะแล้วมาลุ้นกันกับอันนี้ ยังไม่มายังไม่มาผมขอหน่อยเถอะ นะร่างพัฒนาอีวุยอีกสักตัวหนึ่งก็พอแล้วแล้วก็อีกกล่องหนึ่งเอาอะไรก็ได้นะครับผมไม่ได้หวังเยอะขอหน่อยนะ เป็นเทรนเนอร์ต่อนะครับงายักษ์ผลฮาบันดันเหมือนดัมเบลเลยตัวอะไรเนี่ย คิจิคิกุซึนะอีกแล้วมาเรียกให้เรียกยากนะครับและใบต่อไป เป็น Master Ball ไหมไม่ใช่เป็นบอลธรรมดานั่นเองนะครับ เอ๊ะตัวนี้ผมได้ยังวะไม่แน่ใจเดี๋ยวค่อยไปเช็คอีกทีนะว่ามีหรือยังนะครับตัว EX นี่ผมว่าน่าจะขาดได้อยู่ประมาณเป็น10ตัวเลยนะจากที่ผมเดานะผมยังไม่ได้ไปเช็คในตัวของในเว็บไซต์นะว่าในการ์ด deck ของมันเองเนี่ยการ์ดเบอร์นี้เป็นตัวอะไรผมยังไม่ได้เช็คขนาดนั้นนะก็เดี๋ยวมาดูอีกทีว่าผมจะได้อะไรหรือเปล่านะฮะเพราะว่าครั้งที่แล้วที่เปิดไปก็ผมว่าเปิด4บล็อกก็ไม่ได้น้อยนะ เรียบร้อยโอกระป๋อง <laughs> SAR โอเคอย่างน้อยเรายังไม่มีนะแล้วโอ้นี่ไงเป็น ACE Spec จริงด้วยด้านหลัง โอเค การนี้เป็นอีกหนึ่งหน้ากากใช่ไหมถ้า skill ก็คือสะอึกสะเอือนสวยสวยแต่ไม่ใช่ตัวการ์ดของ ร่างพัฒนาอีวุยนะครับก็อาจจะน่าเสียดายนิดนึงแต่เรายังไม่มีถือว่าคุ้มค่าโอเคลงไป แล้วก็ได้ ACE Spec ที่เป็นตัวของ Prime Catcher นะครับผมมั่นใจว่าไอ้ Prime Catcher เนี่ยผมน่าจะมีแล้วการ์ดตัว ACE Spec ในเซตของเทศกาล Terastal EX เนี่ยผมค่อนข้างมั่นใจว่าผมได้ครบแล้วนะเพราะนั้นที่เหลือเองเนี่ยเดี๋ยวจะค่อยๆทยอยหาวิธีการแจกนะครับว่าจะแจกกันยังไงดีโอเค สวยงามบล็อกนี้มาดูกันว่าเขาจะเอากำลังใจอะไรมาให้ผมนะครับผมอาจจะไม่ค่อยมีกำลังใจในการเปิดกล่องสีต่อแล้วก็ได้ <laughs> โอ้ยจริงๆแบ็กกี้เองเนี่ยหลายๆคนน่าจะเรียกว่าชอบเลยก็ได้นะเพราะ art จริงๆมันก็ถือว่าสวยมากๆเลยเนาะแต่ก็ โอเคได้โปเกบอลธรรมดาแล้วก็เป็น EX นะครับขอเป็น Master Ball ลงที่ตัวอะไรดีก็ที่จริงถ้าเป็นลงแบ็กกี้ก็น่าจะดีนะครับจริงๆตัวอะไรก็ได้แหละผมจะได้ไปอัปเกรดตัวของแฟ้มผมให้มันดูแบบสวยงามมากขึ้นนั่นเองนะผมคงไม่ได้สะสมแบบทุกตัวละครที่แบบเป็นโปเกมอนแล้วก็ Master Ball มาจริง โอเค ชื่อที่ผมอ่านไม่ออกด้วยอิ๋วอิ๋วเนี่ย และเป็น EX อีกใบหนึ่งนั่นเองนะครับ ตัวมันเท่มากเลยอะตอนแรกผมมองเป็นปลาทองนะตอนนี้ผมก็ยังมองเป็นปลาทองอยู่ ผมบอกทำไมวะเนี่ยกล่องสุดท้ายนะครับอันนี้ก็ต้องลุ้นกันหน่อยแล้วนะผมขอเป็นหนึ่งในอีวุยร่างพัฒนานะครับใดๆก็ได้เลยจริงๆนะแต่ถึงตอนนี้เอาจริงๆนะมันจะมีอีกอันนึงที่เรายังไม่เคยได้เลยนะครับนั่นก็คือการ์ดทองนั่นเองปัญหาคืออะไรรู้ไหมตอนนี้ยังไม่อยากได้การ์ดทองนะครับอยากได้การ์ดอีวุยร่างพัฒนาสักตัวนึงอ่ะเอาแบบร่างน้ำร่างไฟร่างสายฟ้าร่างธรรมดาอะไรก็ได้เลยที่แบบว่าไม่ใช่ SAR ตัวอื่นนะครับพอตอนนี้เราได้ SAR อื่นไป2กล่องแล้ว เราก็แบ่งคนละครึ่งแล้วกันเนาะ เราจะแบบว่าเอาแต่ ตัวธรรมดาไม่เอาอีวุยเลยมันก็จะดูแบบหลุดโผล่ไปหน่อยโอ้ยรอยยิ้มที่ค่อยๆเลือนลางหายไปนะ เมโลโก้นะครับเอ้ยนี่มันเพิ่งโผล่มาเองเหรอแต่ว่ามันมีในแฟ้มแล้วเรียบร้อยนะผมจำตัวละครได้เกือบหมดแล้วแต่ผมแค่อ่านตัวหนังสือยังไม่ค่อยออกเท่านั้นเองนะครับ เทเลปากอส EX นั่นเองนะได้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าเทเลปากอสน่าจะมีร่างทองด้วยไหมนะหมายถึงไม่ใช่ร่างทองการ์ดทอง น่าจะมีการ์ดทองอยู่นะครับ ซึ่งจะได้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน Machine Devolution นะรอยล้อเหล็กนะครับ Boost Energy จากอนาคตดัมเบลคาจิชูเป่าเจี้ยนและ เป็นโปเกบอลธรรมดาถ้ามันเป็น Master Ball กับไอตัวเปนี่นะผมว่าน่าจะเจ๋งเหมือนกันนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวฮะหนามเหล็ก EX มันผมมีตัวนี้ยังอ่ะเฮ้ยทำไมผมไม่คุ้น <laughs> ผมว่าผมน่าจะยังไม่มีนะ แล้วก็เป็นหางตะเบงนะครับอันนี้ก็ภาษาอังกฤษน่าจะ Scream Tail ก็หางตะเบงก็ดู make sense ดีเนี่ยแปลมาตรงตัวดีความจริงใจของเบล ปีกไลท์อะไรพวกพ้องในพันเดลคาโบเอ้ยตัวเนี้ย ผมอยากได้ให้มันมีแบบ SAR มากๆเลยโหผมว่าตัวมันเท่นะหนามเหล็กนี่ไง แล้วจันคำรน
Oh hell no!
<laughs> ใครมันเอาอีวุยออกหมดเด็กเนี่ยโอ้โห อร่อยเหาะเหลือเกินเอาแล้ว ผมคิดว่าการเปิด4บล็อกนี้มันจะทำให้มันเป็น head start ของผมในการเก็บสะสมเพิ่มขึ้นมันไม่นะครับ <laughs> โอ้ยแต่ว่า art สวยนะผมว่าตัวทั้งสีทั้งตัวฟลอยของมันที่ทำถือว่าโอเคเลยนะ สวยสวยแต่ผมอยากชื่นชมของอีวุยด้วยนะเพราะฉะนั้น ผมหวังว่าเราจะได้อีวุยเพิ่มนะครับสำหรับการเปิดในนี้อีกกี่ซองไม่รู้น่าจะ7ซองได้มั้งเนี่ยผมชอบได้ SAR แบบไวๆอ่ะแล้วอันสุดท้ายมันจะเหมือนไม่ได้ลุ้นแต่มันต้องได้ลุ้นดิใช่ไหม และ Ace Spec นะครับมากับตัวของ SAR อย่างที่ผมบอกจริงๆโอเค มา เฮ้ย God พง God Pack Demigod อะไรมันไม่เคยจะอยู่กับผมเลยเหรอหรือว่าทำไมอ่ะข้าพเจ้าจะไม่อยู่ข้างผมเหรอเฮ้ยเอาหน่อยนะสักนิดนึง โอ้ถึงไม่ต้องไปตรงบกงบกอสอะไรก็ได้ผมขอแบบอีกใบหนึ่งได้ไหมดวงผมมันจะมาทั้งทีมันต้องมาให้สุดดิ <laughs> โอ้ย นี่คือ ตัวอย่างที่ดีสำหรับใครที่กำลังตามหาอีวุยร่างพัฒนาที่ต้องการอยู่นะครับหากคุณเห็นตรงนี้แล้วนี่คือการเปิดทั้งหมดถึง9 box ด้วยกันนะครับ ผมได้อีวุย ร่างพัฒนาเองเนี่ยมาทั้งหมด2ตัวนะครับแล้วก็อีวุยอีกอันเดียวเท่านั้นเท่ากับว่าผมได้มา 3ตัว 3ตัวจาก 9 โอ้โห และมาซองสุดท้ายนะครับ จบกันทีกับการเปิดในรอบนี้ เปิดกันจนแบบเหงื่อตกเหงื่อไหล เดมิกง Demigod God Pack อะไรไม่เคยรู้จักนะครับ นี่เปิดมา 9 โอ้โห มาเลย ใบด่างเล็ก โอเค มาสรุปยอดกันหน่อยละกันนะครับ วันนี้ที่เราเปิดไปทั้งหมด4 box เองเนี่ย ก็จะมีตัวของ SAR ทั้งหมดน่าจะ 5 ใบนะครับ 1 2 3 4 5 โอเค นี่เป็น 5 ใบนี้ เนาะก็จะเป็นอันแรกเป็นแขนเหล็กนะครับ อันที่ 2 เป็นโอกระป้องหน้ากากบ่อน้ำนะ แล้วก็เป็นอีวุยร่างธรรมดานะครับ ที่เป็นอีก art หนึ่ง เนริเนะนะครับที่เป็นเทรนเนอร์ แล้วก็โซเบที่ได้ซ้ำมานั่นเองนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าไอ้5ใบนี้เราจะสามารถเอาไปทำอะไรได้บ้าง จริงๆทำอะไรไม่ได้ต้องเก็บ 4 อันเนี้ยเดี๋ยวผมจะลองดูว่าเราจะสามารถ trade อะไรได้บ้างนะครับไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูในคลิปนี้ด้วยนะ แล้วก็คลิปหน้า จะไปเปิดยังไง เปิดที่ไหน จะได้ตัวอะไรเพิ่ม ฝากติดตามต่อใน part หน้าด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับผม